เจอฝูงพวกเราครับกี่ตัวครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด มีมีมี โอ้ยไม่น้อยนะเนี่ย
ระวังขาดระวังขาด
มามาพี่จับให้ได้ปะ ได้ไหมโอเคสวัสดีครับช่องวู้ดดี้หาอยู่หากินครับวันนี้มาตกปลากับ น้าหมีเองแล้วครับ เพิ่งมาถึงนี่หมายสวยๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ ดูครับจะมีตัวหรือไม่ครับตอนนี้พักเมียก่อนครับเมียเมียดำเหลือเกิน <laughs> โอเคครับ โอ้ยกูเรา กูเรากูเรา กูเรา
งัดมางัดมา ก่อนนะ ตีไปนู่นเลยรู้แล้วรู้แล้วมาแล้ว
มีมีมี โอ้ยไม่น้อยนะเนี่ย ยกขาดอุ้ยสายโคตรเหนียวอ่ะ ไหนดูดิ gripper จับหน่อยนะ นี่ เนี่ย
กดเลยดีกว่ามั้ง
เห็นปะ ตัวเบลอเลย จัดไป นี่ครับตัวแรกของน้ำหมี กำลังเปลี่ยนน้ำกุ้ง <laughs> โอเคโอเคมีโป้งว่ะ
ไม่รู้มาลุ้นกันเลยครับ โอน
อืมบอกแล้วอีโปง
มาแล้วมาแล้ว
อืม นี่แหละ มันกินไม่เข้าโอเค มาแล้วเจอฝูงแล้ว โดนนี่แล้วครับ อีโปงครับโอ้โหไซส์สวยด้วย อ๋อ
เริ่มมาเริ่มมาแล้ว
มา ไหลวุฒพาเจออีโปงแล้วครับ จัดไป เจอฝูงแล้ว โดนอีกแล้ว
ไม่โดนไม่โดน โดนอยู่
โดนไหม
โดน ยิ่งเหมือนไม่โดนอ่ะมันโดน สายเดียว ไม่ ไม่ยอมขึ้นด้วย
โอ้ยกูเรา
เอา
กินเฮ้ยโอ้โหจะขาดเลย ตัวที่สอง จับขึ้นมาหน่อย กุ้งเป็นกุ้งตายเนี่ย
กุ้งตาย
กินกุ้งตาย <laughs> ไหนดู โอ้โห หวานจริงๆวันนี้นะหมี
เอาละ
ยอมยอมวันนี้ยอม โอเค
เราครับ ระวังขาดระวังขาด ยกได้รีบยกยกมาตอนนี้เดียวตอนนี้เดียว
ทะเลือก
เดี๋ยวยก อืม
บอกแล้วไอ้ที่กินเนี่ยตาเหลือกไม่ใช่กุเลา
ทำอะไรกินเนี่ยตัวนี้
ฮะ
ทำอะไรกิน
ปล่อยเหอะเขาทอดมันอ่ะ
แต่
มันกินอะไรไม่ได้อ่ะ
นี่ปล่อย
ขอไอ้นี่หน่อย ที่
แต่ว่ามันสวยดีนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับไว้ให้
อ่ะจับไปนะโอ้ตัวใหญ่เนี่ย นึกว่ากระพงไอ้ที่นั่นพุบไม่ตาเหลือกแน่ๆเลย ไปครับ โอเค ดูดไป ไม่โดนโดนไหม
ร้อน
พี่ไม่โดน
ปลาอะไรวะ เหมือนกุเลาเลยอ่ะ
โปงโปงใหญ่ กูเราอีกแล้วครับ โอ้สามตัวแล้วนะหมี
ครับ
มาเป็นอีก เอ้ยไหนด้วย ปาดจัดไปสามตัวครับ นี่โปง
น่าจะอีกโมงลองดู เออน่าจะอีกโมง นี่ไง
จดหน่อย
นี่ไง
เอาดิ มา มา
เหมือนกุเลาเลย
กูเรากูเรากูเรา
เปลี่ยนสายปุ๊บโดนเลยอ่ะ
อืม
ระวังระวังอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ยเข้า
ปาด นี่กูตัวที่อะไหรแล้ว สี่
สี่ ของทริปนี้
สวยๆเลย ว้าเลิกเลยเนี่ย โอ้เล็กไปตัวที่เราได้ที่คลองพึ่งหน่อยเนาะ ว่าพอๆกัน
โอ้ย
ใหญ่ไหม
ไม่รู้อ่ะเหมือนกุเลาเลยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ โทรศัพท์ที่เข้า
ลูกชายโทรมา
<laughs> คือ อุ้ยกุเลาแน่นอนเลย
เออวิ่งอย่างเงี้ยกูเรา ใช่ใช่ใช่ ว้าเยอะจังวะ
มันจะขาดห่วยห่วย
มามาพี่จับให้ได้ปะ ได้ไหมโอเค อีกตัวหนึ่งแล้วครับกูเราครับเจอฝูงครับ จัดไป ปลาวันนี้ตกแต่กุเลาครับวันนี้ จัดไป
ใช่ปะ
มื่นกุเลาแหละน้ำหมีตกแต่กุเลาวันนี้
เฮ้ย ใช่ปะ
ใช่
เฮ้ย
อีโปง
ไม่ใช่คร
โอ้โหโอัเค
บ ผมครับ
อีโปงกับพวกเราครับวันนี้ครับโอเคครับ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตกคนเดียวเลยอ่ะ
<laughs> ตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
<laughs> ตกเลย <laughs> กินอยู่คนเดียว ทั้งฝูงแล้วเนี่ยกูเราอ่ะ
อุ้ย ของแปลกครับ
โอ้ยย้ายหมาย
โอ้โหโอ้ น้องน่ารัก
กลับกลับกลับ
น้อง
ย้ายหมายย้ายหมายเลย <laughs> โอเค
น้องน่ารัก
ไออบอบ
นะครับ
ใช่เปล่าเออใช่ว่ะ
นะครับ
กระโดดกลางน้ำเลยอ่ะ ปลาอะไรวะเมื่อกี้มาฮุบฮุบไม่โดนเหยื่อ อ๋อนี่ครับหมายอีกตัวหนึ่งแล้วครับ ตบเฮ้ยคนเดียวอ่ะ น้ำหมีเก็บกดมานาน ไหนมาช่วยหน่อยดิ นี่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ว้าวตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ
กูเรา
นับไม่ถ้วนแล้ว
โอเคครับยอมยอม
ตัวจริงปะเนี่ย
โดน มันอาจจะตัวเล็ก วิ่งไหม
นิ่งไงวะพี่
ไม่โดนไม่โดน
นี่ไง
โดนโอ้ปลาโป่ง โอเค จัดไป ตกปลากับน้ำหมีครับ เจอฝูงพวกเราครับกี่ตัวครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แล้วก็ปลาโป่งสี่ตัว โอ้วันนี้น้ำหมีตกคนเดียวเลยด้วย ดูบรรยากาศ ยามเย็น
ขาดไหมนะ
<laughs> โอ้โหนี่ครับหมายเราเนี่ย เจอฝูงพวกเราครับเนี่ย โอเคครับช่องวู้ดดี้หาอยู่หากินครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ นี่
ยุงกัด
ยุงกัดปะต้องรีบไป โอเคจัดไปครับ